สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่าครับ อันนี้วันนี้ผมก็จะมาแบบว่าพูดถึงหินพระจันทร์นะ หินใหม่ นั่นก็คือหินกาโลเดนเซสึนะอ่าฮะ แล้วก็หินบอสไฟเตอร์นะอ่าฮะ อันนี้ก็อยู่ที่ตรงร้านค้านะ ไปเราไปดูกันก่อนเลย เป็นร้านค้าฉลองการอัปเกรดนะ อ่า สิบเก้าวัน นานจัดจัด <laughs> จะดักอะไรนักหนา คอลัมโบกำลังจะมาแล้วเว้ย โอ้ย สิบเก้าวัน แหม ไม่อยากจะพลาด แต่ว่าก็ต้องพลาดนะ ปล่อยไว้ก่อน ไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวมันมาอีก เป็นกิจกรรมก็เป็นไปได้นะ ต่อไป เออ ใครจะไปรู้ ก็เป็นของ อ่า อาเรียวไฮนะ แล้วก็ Rock Harvest อ่า มาดูของอาเรียวไฮก่อน ห้าพัน ซื้อได้สองครั้งต่อบัญชีหนึ่งบัญชี อ่ะฮะ อันนี้ของเขา อ่า พลังโจมตีของบอสไฟเตอร์ใช่ไหม อ่า ของบอสไฟเตอร์ อ่า ไฟเตอร์บอส บอสไฟเตอร์ เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ผมจะพาไปอธิบายนะว่า อ่า หินเนี้ยใช้กับทีมไหนได้บ้างนะ อ่า แล้วก็มาของ Rock อ่า ของ Rock ก็ อืม กาโลเอ็นเทสึนะ อ่าฮะ ไม่อยากไปกดเผลอซื้อแล้วกัน <laughs> โอเค อ่า ผมเรียกสั้นๆว่า อ่า กาโร่นะ อืม กาโร่แล้วกัน สำหรับทีมกาโร่นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีแล้วกันนะว่ามันเป็นสำหรับทีมไหนนะ แต่รู้สึกว่าค่อนข้างจะโอเคนะ อืม อันนี้พลังโจมตีของของกาโร่ใช่ไหม อ่า เดนซึเนี่ยเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค มันน่าซื้อนะ แต่ว่ามันใช้ได้หลากหลายนะ มา ผมพาไปดูแล้วกันว่ามันใช้กับทีมไหนได้บ้างนะ เริ่มจาก อ่า ทีมกาโร่กันเลยนะ อ่า กาโร่ ไป ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็ให้กดไปที่ทีมนะ มันจะบอกได้ค่อนข้างจะเยอะนะว่ามันเป็นใช้กับทีมไหนนะ และผมก็จัดเซตทีมไว้เรียบร้อยแล้วนะ โอเค อ่า สำหรับทีมกาโร่นะ ก็เป็นเซตที่ผมจัดนะ นั่นก็มี Rock Harvard นะ อ่าฮะ แล้วก็ Terry Bogard นะ แล้วก็ Chris อ่า ร่าง ร่าง บี เอส นะ โอเค ถามว่าจะดูยังไง และวิธีการใส่ใส่ยังไงนะว่า เอ้ย ตัวไหนมันเป็นของทีมกาโร่เอ็นเซสึนะ อ่า อันนี้ผมลองเอา บี เอส Grace ออกไปก่อนนะ อ่า เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเขียนว่าเนี่ย อ่า พลังโจมตีของไฟเตอร์กาโร่เอ็นเซสึนะ จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีมจากกาโร่เอ็นเซสึนะ เห็นไหม พวกเนี้ย แต่ถามว่าจะมีตัวไหนที่ใช้ได้อีกนะ มาผมจัดเรียงไว้แล้วนะว่าตัวไหนใช้ได้มั่ง อ่าเทอรี่อ่า เอส เอส ก็ใช้ได้นะเทอรี่อ่ะแต่ว่าผมไม่มีไง แปลว่าฟาร์มเกลือมันมันมามาเยือนอ่ะเออก็ไม่ได้ไปสุ่มนะ ก็เก็บไว้สำหรับกิจกรรมต่อไปอาจจะเป็นคอรัมโบก็ได้เกินๆไว้ก่อนอ่า โอเค จะเป็นนี้ก็ได้นะอ่า อ่าฮะไม่เป็นไร ใส่เข้าไป
Come on.
เห็นไหมมันจะขึ้นนะอ่าฮะ ทีมกาโร่นะอ่าเห็นไหมทีมขึ้นอเมริกาด้วย โอเคเราเราลองเปลี่ยนมาอีกทีนึง อ่า อันนี้ ไม่ว่าคลิกไหนก็ใส่ได้นะ อาจจะเป็นพิตตี้คลิกก็ได้ผมพาไปดูเดี๋ยวพิตตี้คลิก
Sleep well.
อ่าเห็นไหมก็เป็นทีมกาโร่เหมือนกันนะอ่าฮะอันนี้ก็ตัวละครก็ผมใส่มาเยอะเลยนะ ถ้าว่าคลิกนี้ใส่ได้นะเจอรี่ร่างไหนก็ใส่ได้นะล็อกก็ใส่ได้นะ อ่าและตัวละครตัวอื่นน่ะที่ว่าจะใส่ได้มั่ง อันนี้มีอยู่อีกตัวนะก็คือคิมนะคิมฮอร์ส อ่าคิม
正々堂々といきます。
อ่ามันได้หลายทีมนะทั้งทีมบาลานซ์แล้วก็ทีมกาโร่นะอ่าแล้วก็ทีมชายด้วยเห็นไหมถ้าขึ้นตรงนี้ก็ใส่หินได้นะแนะนำว่าใส่ได้อืมผมก็อยากจะซื้อเหมือนกันแต่ อือหือนะ สองชิ้นก็หมื่นหนึ่งรวมทั้งสองเซตสองหินก็สี่ชิ้นก็ โอ้ยสองหมื่นนะเออเก็บไว้ก่อนดีกว่า อ่า ก็ กาโร่เทนสึก็มาป่าเดียวดายนะอะไรประมาณเนี้ยอืม โอเคนั่นก็มาดูกันต่อที่อ่า หินของทีมบอสนะบอสไฟเตอร์อันนี้ค่อนข้างจะกว้างนะอ่า ค่อนข้างใช้ได้กว้างนะมาลองไปดูกันหน่อยนะว่าหินนี้ใส่กับใส่หินไหนนะ โอเค อ่าอันนี้เราก็มากันที่อ่า ทีมของทีมบอสนะอ่าซึ่งเป็นหินของบอสไฟเตอร์นะอ่าก็เราลองมาเปลี่ยนดู อันนี้แนะนำให้สำหรับพวกไฟเตอร์ที่เป็นตัวบอสนะ อ่านี่ก็ขึ้นไหม อ่าไหมทีมไฟทีมบอสไฟเตอร์นะอ่าเห็นไหมก็ขึ้นเหมือนกันอือฮึ แต่ซีโร่ก็ใส่หินเนสได้นะอ่า เปลี่ยนหน่อย อ่า อ่า คลิกนี้ <laughs> เขาไปได้หลายทางนะอ่าสับทีมบอสก็ใส่ได้นะเออเยอะมากอ่าเดี๋ยวเรามาดูอาเดลไฮก่อนหน่อยนะอาเดลไฮ อ่าไม่เป็นไรใส่ไปก่อน อ่าเห็นไหมทีมบอสไฟเตอร์ก็ได้นะทีมไม่ไม่ทราบสัญชาติก็ได้นะ สำหรับอาเรลไฮนะเออ ทีมบอสนี่ค่อนข้างจะกว้างนะอืมใช้ได้เยอะค่อนข้างจะเยอะนะ อ่านี่อ่ะอืม
面白いです。
นี่ก็ทีมบอสไฟเตอร์เหมือนกันไม่ทราบสัญชาติเหมือนกันนะ อ่า โอเคแต่ว่าผมไม่แน่ใจอยู่อย่างเดียวนะอืมเหมือนพวกบอส บี เอส พวกเนี้ย อ่า อ่ามันกรีกมันกรีกเมื่อกี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามันขึ้นทีมบอสไฟเตอร์นะเออก็อาจจะใช้ได้นะใครที่ซื้อแล้วลองใส่มาดูนะแต่ผมไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่นะ รูบี้หายากอยู่ช่วงนี้ <laughs> กาจะเก็บสักห้าหมื่นนะหรือเกินก็ได้นะสำหรับคอรัมโบอันนี้ผมดูเก้าเก้าอาจจะเป็นกลางเดือนหน้าหรือไม่ก็สิ้นเดือนนะเออเอาแบบอย่างไวนะอืม ผมก็คิดไปคร่าวๆนั่นแหละไม่ต้องมาเชื่อนะ <laughs> เดี๋ยวมีคนมาเชื่ออีก โอเค อันนี้ก็เห็นไหมฝ่ายโอโรจิก็ได้พวกเนี้ยเยอะแยะนะอืมคีมันว่า อ่า ได้ไหมบอสไหม
それで
อ่าอันนี้แปลว่าไม่ใช่ทีมบอสนะสลับใส่ไปสลับอ่าคริสนะอืมคริสฮาราเวง โอเคใส่ใส่ไปก่อนเอาใส่ไปก่อนเออ
行くよ。
อ่าอันนี้ทีมบอสไฟเตอร์เหมือนกันนะของ S โอเค
俺だ。
อ่าครับผมก็มาแนะนำได้เพียงแค่เท่านี้นะครับไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะอ่ะฮะ ตอนนี้ผมไม่อยากจะสุ่มมาทั้งนั้นนะครับ เก็บบี้ไว้สำหรับ collab ต้นเดือนไม่ใช่ต้นเดือนดิต้นปีแรกนะอ่าของปีนี้จะเป็นอะไรนั้นผมไม่รู้เลยแต่ว่าตุนไว้ก่อนดีกว่าครับผมบอกแค่นี้แหละ อ่า ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับก็ก็มีอะไรติชมหรือคอมเมนต์หรือพูดคุยยังไงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย